สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์แล้วจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว เข้าสวนรดน้ำผักจะให้อาหารผักในจักหน่อยจ้ะเพื่อนๆบัดนี้ แม่ทิพย์สิมาให้เบิ่งจ้ะเพราะว่าแม่ทิพย์เฮ็ดน้ำหมักไว้นะจ้ะเพื่อนๆไว้ทา รดน้ำ ให้ปุ๋ยนะจ้ะ ไปเบิ่งจ้ะว่าแม่ทิพย์เฮ็ดน้ำหมักอิหยังจ้ะ แม่ทิพย์เอาออกแบบว่าเอากากเขาออกเมื่อวานแต่ออกบ่หมดดอกจ้ะแต่ว่าก็มีบางส่วน ที่อยู่ในถังตอนแรกว่าสิกรอกใส่ขวดแม่จ้ะเพื่อนๆบัดทีนี้แม่ทิพย์เปลี่ยนใจแม่ทิพย์ก็ดำลงหม่องเก่าเลยจ้ะ ดำลงในถังหม่องเก่าเพราะว่า มันเหลือกากมันหน่อยแล้วนะจ้ะเพื่อนๆก็เลย ดำลงในหันจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆเป็นหยังบัดติ เปลือกกุ้งจ้ะ เปลือกกุ้งที่แม่ทิพย์หมักไว้เนาะจ้ะเนาะหมักไว้บัดทีนี้ แม่ทิพย์ก็ตัวนี้เป็นกากเขาจ้ะ แม่ทิพย์ก็มากรองเอาน้ำเขาเนาะจ้ะเนาะก็ ตัวนี้เป็นกากก็สิไปใส่หม่องอื่นนะจ้ะ แม่ทิพย์เพิ่งจะ สังเกตจ้ะเพื่อนๆ เพิ่งจะ พอมาเอาแบบว่าบีบเอาแบบคั้นเอาน้ำเขาออกเนาะจ้ะเนาะ เปลือกกุ้งที่แข็งๆอ่ะ กะมาหมักนี่บ่แข็งเลยจ้ะนิ่มจ้ะเพื่อนๆเปลือกกุ้ง นิ่มบ่แข็งจ้ะ จังซี่จ้ะเพื่อนๆนี่หัวกุ้งนี่จ้ะนะเห็นบ่ นิ่มบ่แข็งเนี่ยแม่ทิพย์ หมักไว้แบบถังใหญ่ๆเลยเด้อจ้ะเพราะว่าแม่ทิพย์มีกุ้งนะมีกุ้งนะจ้ะกุ้งที่ไปหามาบัดนี้ก็ มาแกะเอาเปลือกเขาแล้วก็เอาไอ้ มาหมักนะจ้ะหมักใส่ สับปะรด นี่จ้ะ สับปะรดกับ แปลว่าเฮ็ดแนวเฮ็ดของเหลือกินเหลือใช้เนาะจ้ะเนาะสับปะรดนี่ก็เป็นแบบพวกแกนแล้วก็พวกเปลือกมันนะจ้ะ เพราะว่าพวกเนื้อมันก็กินจังซี่นะ <laughs> เอาพวกแกนพวกอันนี้มาหมักอยู่เพื่อนๆเนี่ย บัดนี้ก็มาเบิ่งน้ำมันจ้ะ เปิดฝากัน เนี่ยจะน้ำของเขา แม่ทิพย์หมักกะจ้ะนี่น้ำของเขา กาแม่ทิพย์กับเอาไปรดผักฝั่งทางผุนแล้วจ้ะมื้อเช้านี่กา บัดทีนี้แม่ทิพย์ก็สิเอามารดทางนี้น้ำจ้ะเพื่อนๆเอารดผสมน้ำแม่จ้ะ แม่ทิพย์เฮ็ดแบบว่าบ่ได้ตายตัวจ้ะไอ้เวลาผสมเวลารดเวลาหยังแม่ทิพย์แบบ ใส่แบบถัง หนึ่งก็ใส่อันนี้แบบ อย่างหลายเลยจ้ะเนี่ย ปกติเขาจะเป็นแบบฟองสีขาวๆขึ้นเต็มเลยนะจ้ะเพื่อนๆ ก็ แต่ว่าอัน แม่ทิพย์มาเอาออกว่านนะจ้ะมันก็เลยเหลือตัวนี้มันสิเป็นคล้ายๆหัวมันกุ้งแม่จ้ะเพื่อนๆสีเขาแม่จ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็ สิตักไปรดนะไอ้รดผักไอ้ผสมรดผักคือเก่าจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ พืชผักแม่ทิพย์แนวแม่ทิพย์ใส่ ปุ๋ยแม่ทิพย์ก็จะอยู่ประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆแล้วก็ ตัวหมักตัวนี้นะจ้ะก็เป็นแบบว่าก็จะมีน้ำตาล แล้วก็มีเปลือก สับปะรด แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่แม่ทิพย์ใส่นะแล้วก็EM จ้ะเพื่อนๆน้ำหมัก EM จ้ะที่แม่ทิพย์ใส่นี่จ้ะเนี่ย มึงเขาก็ขึ้นแบบขึ้นฟองบุดบุดบุด นี่จ้ะบัดนี้ก็สิ ตักไปรดก่อนจ้ะเพื่อนๆก็เอามาให้แม่ทิพย์ แม่ทิพย์ก็เอามาให้มึงจ้ะ เนี่ย จะอยู่ประมาณนี้จ้ะ เป็นน้ำหมักเปลือกกุ้งจ้ะนี่ ที่แม่ทิพย์ใส่รดเนาะจ้ะเนาะบัดนี้ก็สิเอาไปรดจ้ะเพื่อนๆหมู่บ้านนี่แม่ทิพย์ก็แบบว่ามาแยกกากแยกอันนั้นออกแม่จ้ะเพื่อนๆก็แยกได้นิดเดียว <laughs> ได้สองถังนี่จ้ะนี่สองถังนี่เลยนี่แม่ทิพย์แยกออกเนาะได้สองถังนี่ แต่ว่าแม่ทิพย์ก็อุ้ย บ่อยากกองใส่ขวดแม่จ้ะแม่ทิพย์ก็เลยเอามาลงคือเก่านะเพราะว่าเปลือกกุ้งที่หมักเข้าไปเนี่ยมันก็บ่ได้แข็งนะจ้ะมันอ่อนมันนิ่มแม่จ้ะเพื่อนๆเนี่ย เปลือกกุ้งอะจ้ะ นี่จ้ะก็จะอยู่ประมาณนี้ กากเขาก็จะมีแค่ข้างบนหน่อยๆนี่จ้ะเพื่อนๆเพราะว่าอัน ข้างล่างน่ะแม่ทิพย์ก็แบบว่ากองเอาหมดล่ะกองออกหมดเลยจ้ะเพื่อนๆมีบ่หลายนะแม่ทิพย์ก็เลยเอาลงใส่นี่ถ้าเอาลงใส่ หมักไอ เอากองใส่ขวดก็สิหลายซื่อๆสินะแม่ทิพย์ก็เลยเอาลงในนี่คือเก่าจ้ะเพื่อนๆเอาลงในนี่คือเก่า ก็สิได้ลดหลายเที่ยอยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะ แต่ว่าตัวกากเขาก็สิเอาไปผสมกับแนวอื่นคือเก่าจ้ะเพื่อนๆตัวกากเขาจ้ะ แต่ว่าตัวนี้ก็สิเอาไปลด เนี่ยจ้ะ เอาซ้ำนี่แหละจ้ะเพื่อนๆในกะนี่ ก็บ่มีกลิ่นมีหยังเลยจ้ะเพื่อนๆ หอม หอมเปรี้ยวๆ แฟนแม่ทิพย์เพิ่นเห็นว่า แม่ทิพย์สิเอามาหมักนะเพิ่นย้านแบบว่ามันมีกลิ่นมีหยังละเหม็นแล้วก็แมงวันมาตอมเต็มจังซี่นะจ้ะเพื่อนๆแต่ที่จริงแล้วมันบ่แม่น เนี่ยมันบ่แม่นเลยบ่มีกลิ่นบ่มีหยัง นั่งจังซี่ก็บ่มีกลิ่นจ้ะบ่มีกลิ่นหยังเลย ปกติ เนี่ย นี่จ้ะ มึงเนี่ยจ้ะ อันนี้เขาหัวเชื้อเขา พู้นนะ บัดนี้ก็ แม่ทิพย์ใส่บ่แบบบ่ตายตัวยังว่านี่เห็นบ่จ้ะ แนวแม่ทิพย์ตักใส่ อันนี้หนึ่งจ้ะ อันนี้เป็นขวดน้ำที่แม่ทิพย์ตัดมาใส่ อันนี้หนึ่งกับต่อน้ำนี่จ้ะ ถังหนึ่งแม่ทิพย์ใส่อะ แม่ทิพย์ว่ามันสิหลายอยู่แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะ แม่ทิพย์เฮ็ดไป เนี่ยจ้ะ แนวไอ้ ที่ รดน้ำพืชผักแม่ทิพย์จ้ะเพื่อนๆ ไปจะไปรดต่อบัดนี้ แต่ว่าอัน นี่จ้ะ ถังหนึ่งเนาะจ้ะเนาะแม่ทิพย์เอาใส่ บัดนี้ก็ เอาถังน้ำนี่ไปใส่แล้วแม่ทิพย์ก็รดน้ำตามอีกทีหนึ่งนะจ้ะแบบว่าบ่ได้เอาแต่แค่น้ำในถังนะจ้ะเพื่อนๆก็ เอาม้วนนี่ราดแล้วก็ รดน้ำตามมาอีกรอบหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ